โอ้โอ้โยโอ้ อะไรกันเนี่ยโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะโอ้โอ้โอ้ลดเสียง <laughs> นึกว่าเสียงเกมจะไม่ดังเราเลิกเข้าไปตรงนี้ก่อนโอเค เอาละกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Flat Zombie นะครับทุกคนนะไม่ได้หมายถึงฟาดแบบว่าเอาไม้ฟาดภาษาไทยนะมันเป็นฟาดที่มันแปลว่า แบนแบบแบนราบแบบแบนราบอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกับซอมบี้นะครับทุกคนนะ นะครับทุกคนก็จะเป็นเกมแนวให้เราเอาชีวิตรอดใช่ไหมเอาชีวิตรอดสู้กับซอมบี้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีหลายหมวดหมู่ให้เราเล่นอันนี้อาจจะเป็น sniper โอเคเดี๋ยวเราลองดูอันแรกก่อนน่าจะเป็นแบบว่า ห้องอันแรกเอาเป็นต้นฉบับนะก็น่าจะให้เราซื้อของนะทุกคนแต่ผมยังไม่เคยเล่นนะขอดูก่อนโอเคน่าจะให้ซื้อส่วนเก็บตังค์นี่ก็น่าจะซอมบี้ส่วนนี้คืออะไร จำนวนซอมบี้หรืออะไรหรือยังไงแบบความถี่ในการมาเหรอมาครั้งละทีสองตัวหรือแบบมาทีเดียวเป็นฝูงเงี้ยโอ้ ประมาณนั้นเนาะก็เราเอาสัก เท่านี้พอนะไม่ต้องมาถี่มากนะยิงเดี๋ยวยิงไม่ทงไม่ทันปืนที่เราให้มาก็จะมี AK โง่ๆหนึ่งกระบอกกับปืนพกนะก็ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพรรคพวกที่เราสามารถซื้อได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เลเวล1วู้ฉันคือโอ้โหใส่แมสมาด้วยแสดงว่านี่น่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์โอ้โหยิงปุ๊บก็จัดโอ้โหน้อยกดยิงอย่างนี้ นี่ ล่วงแล้วกระสุนมีมันหมดไหมเนี่ย ซ้ำศพอ๋อนี่น่าจะเป็นจำนวนเงินอ๋อถ้ายิงไปก็จะเสียเงินอะไรว่าซ่านโอเคถีบ อย่ามาเร็วอย่างนี้พี่ไม่ชอบไอ้ซอมบี้วิ่งไวๆเนี่ยพี่เกลียดมากเลยฮะ โอเคไปไอ้ยังจะลุกขึ้นมาได้อีกนะล้มลงไปไอ้นี่จะลุกขึ้นมาไหมเนี่ย กระสุนชักอยู่ ถีบ อย่าเข้ามาใกล้นะ ไอ้ตู่ ใส่ชุดเหมือนกันด้วย ชุดเหมือนตอนเป็นทหารเลยไป ไอ้นี่ยังไม่ตาย เอาดินี่ถีบเลย ยังไม่ตายเราอะ จะตายไหมตายยากตายเย็นหน้าด้านนะดิเราอะฮะ หน้าด้าน ยิงกันทีโอ้โหยิงหน้าไปตั้งหลายนัดยังไม่ตายโอ้โหซอมบี้ที่หน้าด้านที่สุดในโลกจริงๆเหมือนกับโควิดเลยนะโควิดนี่มันหน้าด้านจริงๆนะ ถ้าอย่างไรก็ไม่ตาย ตายยากกันจังวะ นี่ปืนพกแรงไหมไม่รู้ ใช้อยู่ได้โอ้โหแรงอยู่ไอ้ปืนพกก็ดีเหมือนกันเนี่ย คุณตำรวจ ปืนพกนี่มันดีจริงๆชักกระสุนไว้ก่อน นี่คือเลือดเรานะไม่รู้มันจะหลีให้หรือเปล่าโอเคจบนะเลเวลแรกผีไม่เยอะมาก ค่อยเปิดเน็ตทำไมวะสั้น นี่ก็เกิดปัญหามีโฆษณาขึ้นแบบว่าโฆษณาที่เขาไม่ได้จ่ายอะนะมันขึ้นเพราะว่าผมดันโง่ไปเปิดเน็ตเข้าอะนะก็ช่างมันไม่เป็นไรโอเคเราไปดูอุปกรณ์กันตอนนี้เราซื้ออะไรได้มั่ง เอาปืนพกคู่ไม่น่าจะต้องใช้น่าจะเก็บตังค์เอาไว้ซื้อโอ้ซามูไร เฮ้ย200เดี๋ยวดูนะ ซามูไร damage 6ใช่ไหม แล้ว AK มา damage 2เอง damage แค่2เดี๋ยวนะซามูไรใช่ไหม damage 6โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วนี่ล่ะ damage 8ขวานโคตรแรง ขวานแรงมากแต่ดูซามูไรน่าจะ กว้างกว่าผมชอบซามูไรนะ ไอโบก็เท่เหมือนกัน เอาไงดีนะไอโบแรงแต่ไม่ค่อยเร็วใช่ไหม อันนี้ ซามูไรดีกว่านะพอดีแบบเรา สายซามูไรแล้วเราจะซื้อยังไงทีเนี้ย อ๋อนี่เรียบร้อย เอาละไปเลย ซามูไร ข้าคือ โรนิน ดูท่าฟันนี่สิทำไมอเล็กจังวะนี่มันซามูไรหรืออะไรเนี่ยความยาวมันต้อง2ชาคุสิ ไม่ใช่ความยาวชาคุเดียวนะ รู้ดีด้วยรู้ดี มันเล็กจังวะอันกระจิ้วเดียว นี่แน่ ไม่ต้องเข้ามาไอ้หญิง มาดิมีกระบองเหรอฮะขับเฟี้ยวกันเหรอทำไมมันมาถี่กันจังอะนี่ขนาดปรับมาไม่ต้องถี่นะเนี่ยสงสัยมันฟันช้าโอ้ช่างมันละตายตายตาย จริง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 วิงชวับจะวิ่งชวับจะวิ่งชวับจะวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบ ฮือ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 อันนี้ยังลุกขึ้นมาได้หน้าด้านจริงๆโอเคไม่น่าจะมีตัวลุกขึ้นมาได้ละ โอ้เรานี่มันเก่งจริงๆเลยอะนะ จะสู้เหรอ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  มาสิมาสิเฮ้ยเหมือนกลัว โอเคไป ก็ชนะแล้วอะซอมบี้มันหมดแล้วนะให้ทำไงได้คือไปต่อเลยนะเราจะไม่แวะซื้อปืนเราจะเก็บตังค์ เอาดิอยู่ไหนกันบ้าง ตาย รีบไปเดินทางโอ้ยังไม่ลุก ยังไม่ตายสินะ ยังไม่ตาย ล่วง อะไรอะไรทำอะไรพี่ชายทำอะไรพี่หญิงเอ้ยพี่ชายมาแต่ไกลเลยครับเป็นผู้หญิง มาดิ ยิงปราดกราดยิงกราดยิงยิงขายิงขาโอ้โหกระสุนมันเดินไวกันมากเลยนะเหมือนมันเดินไวขึ้นไหมทุกคนผมคิดไปเองป่ะหรือยังไงซอมบี้มันเดินไวขึ้นนะเนาะ ไม่ได้คิดไปเองหรอกมันคงเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ แล้วเลเวลยิ่งเยอะมันก็ยิ่งจะ เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าก็ฟันเอาดิครับรออะไรอ่ะโอ้จอ โรนินจอวัดสลิง จ้าจ้า กังฟู กังฟู กังฟูเกี่ยวอะไร นี่มันดาบคาตานะฮ่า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  ฮ่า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  ฟันทำไมต้องพูดเสียงอย่างนี้ด้วย ฉับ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 ข้าไม่อยากฟันผู้หญิงเลยอะแต่ฉันฟันเธอไปแล้ว คนละฟันนะท่านผู้ชมนะโอ้โห เรียบร้อยฮะซอมบี้ตายหมดนะเลือดเราดูท่าจะไม่รีด้วยนะถ้าเราตายคือ เรียบร้อยฮะคือตายคือตายตายแบบแน่นอน 100% โอเค เราซื้อปืนใหม่ได้มอ ได้มอไม่ได้มอไม่ได้ด้วย มี 1,500 ราคา 1,500 ไม่มีเลยหรือไงวะโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีของถูก เขาไม่ค่อยมีของถูกขายกันนะทุกคน อันนี้ราคา 1,500 เฮ้ยปืนนี้ใน Call of Duty กำลังมาแรงเลยนะเนี่ยปืนกระบอกนี้ 1,500 แต่มันแพงไปสินะก็บอกนี้ไปละกัน damage แค่1เนี่ยนะ ป๊าด ถูกคุณพี่จะเกินไปแล้วนะคุณพี่ AK ผมยังจะดีสักกว่าอีกนะโอ้ยพวกนี้ก็ damage แค่2ปดีตรงไหนวะเนี่ย เห็นแล้วเศร้าเลยเห็นแล้วเศร้าใจ เศร้าใจจริงๆ โอ้นี่ราคา 3,000 แสดงว่าโคตรโอ้โหนี่กูยิงทีหัวระเบิดเลยมั้งเนี่ย แม่ เอาละ ตัดสินใจแล้ว เขาจะซื้อเจ้า เอาละเรียบร้อยเงินหายไปในพริบตา damage แค่1ก็จริงแต่ความเร็วความแรงของเขานั้น ไม่เป็นแพ้เป็นที่2รองใครอย่างแน่นอน นี่ไงหัวกระเด็นมาโอ้โหยังไม่ตายด้วย ก็พอดีปืนมันได้เนี่ยนะ คุณพี่หญิง ตายซ้ำ ชักกระสุนเร็วๆ ชักกระสุน เลือดจะหมด เลือดค่อยสิหมดตัวแล้วไอ้ปลอบเอ้ย นี่ไง อย่ามองหน้าอย่างนั้นไม่ชอบ ตาย ตายฮะตายยังเขียดนะ โอ้ว้าว ถีบ อย่าเข้ามามันมีถีบด้วยนี่หว่าลืมแม่งตั้งนานก็โดนเขาฟันไปทั้งนั้นแหละถีบถีบ ถีบ จอห์นวิกยิงหัวทุกเม็ดหัวแตกหัวแตกโอ้โหตัวจะแตกแล้ว ปืนกระจอก ปืนมันกระจอก ปืนมันกระจอกเลย ใช้ปืนนี้แทนแม่งเลยปืนพกไง มันไม่พอจริงๆอ่ะโอ้โหตายเถอะเอาความถี่ซอมบี้น้อยๆเลย อย่ามาเยอะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยปรับอะไรเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนคนแสดงว่าคนนั้นตายเราก็สืบทอดเป็นผู้สืบทอดสินะ อะไร ปืนพกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจอห์นวิกจอห์นวิกกล่าวจอห์นวิกกล่าวจอห์นวิกขอแค่ปืนพกพี่ก็ชนะได้หมดแล้วครับ นี่พี่คือใครพี่คือลืมวิกพี่ไม่ใช่ จอห์นวิกอันนี้พี่คือลืมวิก โอ้โหหน้าด้านจริงๆซอมบี้ซอมบี้ประเทศไทยแน่ๆเลยหน้าด้านจริงๆเลย โอ้โหซอมบี้ประเทศไทย ด้านจัด ด้านจัดประหลัดบอกอ่ะโอ้โหยิงกันทีโอ้โห หน้านี่หน้าหรือเหล็กอลูมิเนียมขนาดเหล็กอลูมิเนียมบ้านพี่มันยังโอ้โหไม่มีคุณภาพเท่าหน้าพวกเองเลยโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหมือหลุดก่อนหน้าหมายความว่าไงวะ กะโหลกหนา แต่ข้างในในกะโหลกไม่มีอะไรเลย นะ ผมไม่ได้พูดกล่าวอ้างอิงถึงใครนะฮะ อย่าเข้ามา ไอ้ คิดว่าเท่เหรอคิดว่าเท่เหรอ เฟี้ยวเหรอเท่เหรอไม่เท่ไม่เท่เลย อย่าเข้ามานะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันได้นะฟันได้ถีบถีบถีบนี่ถีบถีบถีบแล้วก็ฟันฟันฟันเห็นไหมเห็นไหมฟันนี่ฟันนี่แปลว่าตลกนะฟันนี่แต่ฉันไม่ได้ฟันนี่ฉันฟันเจ้านะนี่นี่นี่แน่นี่แน่ โอเค สงสัยซามูไรนี่จะเป็นทางเลือกที่ดีมากไม่ค่อยดีแล้วล่ะนะดูชาติจะเยอะเกินไปละ จะตีตีตีแล้วก็ถอยตีตีตีแล้วก็ถอยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่ได้ไปด่านต่อไปแน่ๆอย่างนี้เดี๋ยวตายโอ้ ตำรวจนี่นะตำรวจนี่นะทีนี้ทำเป็นเก่งเก่งกับคนอื่นไม่ค่อยเก่งกับตัวเองเรียบร้อยฮะชนะ ชนะแล้ว เก็บตังค์ไว้ดีกว่าหุ้ย 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 2,400 เหรอนี่ damage 2หุ้ยดูถ้าจะดีนะแต่อยากจะเล่นลูกสองมากกว่าแต่ดูลูกสองน่าเล่นมากเลยนะแต่ละอันนี่คือนี่ 2,400 ดูสิดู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  ถ้าเก็บตังค์อีกสักหน่อยไม่เก็บหรอกฉันจะต้องใช้มัน12อันนี้ก็12อันนี้ก็12 6เดี๋ยวนะอันนี้จะ อันนี้ดูถ้าจะดีกว่านะ ไม่รู้สิไม่รู้สิอันนี้ magazine มันมี8ใช่ไหมอันนี้ magazine มี8เหมือนกัน magazine มี6โอ้ ดูถ้าตัวนี้จะดีสุดนะจากที่ดูและนะส่วนอันนี้ก็ magazine 8อุ้ยอันนี้ก็น่าจะดีนะดูเท่ด้วยแต่เราเอาอันนี้ดีกว่า ไป จัดไปพี่น้อง ชุดใหญ่ไฟกระพริบต่อไปเดี๋ยวเราเก็บตังค์อันนี้ดีกว่าเก็บตังค์ซื้อพวกนะจะได้มาเดินด้วยกันนะมาคนเดียวรู้สึกเหงาๆไงไม่รู้ นั่นแหละ <laughs> เม็ดเดียวตายเลยอย่างชอบนี่ไงนี่ไงนี่ไงชอบอย่างนี้แหละนี่เลยมาดิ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  มาดิ เอาเลยใส่กระสุนโหใส่กระสุนช้าแค่นั้นเองนอกนั้นก็ดีหมด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> พวกแกยังไม่ตายสินะนี่แน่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  <laughs> จักกระสุน ยิงมันก่อน ยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อนมันมาแล้วมันมาแล้วยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อนโอ้โหโอ้โห อย่าทำอย่างนี้พี่ไม่ชอบพี่ตื่นเต้น <laughs> ใส่กระสุน ตายหัวหมดหัวกระเด็นโอเคเราชักกระสุนเก็บไว้นะเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันมาข้างหน้าเอาหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ ตอนนี้หมดแล้วเหรอ ผมดูจากท่าซามูไรดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะขวานนี่ก็อาจจะดีกว่าก็ได้ แต่ ไม่รู้สิ ซื้อเป็นอย่างอื่นไปดีไหม อย่างธนูอย่างเงี้ย เรามาเป็นยอนดูกันบ้างยอนเทพเจ้ายอนนะโอเค เอาละนี่มันธนูของแลมโบ้ปะนี่ โอ้โห เม็ดเดียวระเบิดเลยนี่ไง อย่าหาทำ อย่าหาทำไอ้พวก <laughs> ไม่รู้จักแล้วคนเล่น Minecraft เขาเล่นแต่ธนูกันเนี่ยเขาเล่น Minecraft ก็จะเก่งธนูหน่อยหนึ่งโอ้โหไอ้นี่ยิงไม่เข้าไอ้นี่มันอึดแข็งแกร่ง แกร่งสินะ ฮึ ยิงขาสกัดได้นะตัวเนี้ยเอาไว้สกัดมากกว่าดูท่าไว้ โอ้โหยิงอะไรเนี่ย โอ้โหยิงอะไรยิงขานั่นแหละ นั่นแหละขาขาด ยิงหัวไม่ได้ก็เอานี่ไปกินซะเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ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 มาดิมาดิ มาดิ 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 มาดิมาดิ มาดิมาดิโคตรมันเลยว่าเล่นธนูเนี่ย ความเป็นยอนในตัวมันสั่นสะเทือนธนูฉันมันไม่มีวันหมดซะด้วยดีนะมันคือธนูวิเศษ วัดจ้อ โย โย นี่ไงโอ้โหแม่งเกมเล่นโคตรเพลินทุกคนนะหาโหลดได้นะครับเกม Flat Zombie นะฮะFLAT แล้วก็ซอมบี้นะฮะใครพิมพ์ซอมบี้ไม่เป็นก็ไปลาหมาตายนะฮะเนาะ ต่อไปเราจะเอาอะไรอีกดีนะซื้ออะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า บัตร มันใส่ได้แค่2อย่างอ่ะเนาะเราก็ไม่อยากซื้ออะไรเพิ่มเติมหรอกเพราะมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะมันดีอยู่แล้วจะไปเอาที่มันดีกว่านี้ทำไมอ่ะฮะมีธนูแล้วโอ้โหธนูแม่งเจาะเกาะจัดๆอ่ะ คิดดูนะถ้าผมเก็บตังค์แล้วผมซื้อไอ้เนี่ย ในอันที่16ใช่ไหมอันนี้แค่7อ่ะอันนี้แค่7นะ แล้วผมซื้อ16อ่ะแบบ โป้งอันนี้22โอ้โห18 20 8 8โอเคไม่ก่อนเนาะเพื่อนเราต้องเอาเพื่อนก่อนนะเอาเพื่อนเอาฝูง มาดิอย่าเข้าอย่าหาทำอย่าวิ่งเข้ามานะพี่ไม่ชอบ เดินดิ่งอะ ดิ่ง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 ฮะ ดิ่งฮะดิ่งฮะ โอ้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 โยโยยูยูใจเย็น ช้าลงหน่อยพี่ไม่ชอบ อือฮึ หัวทีละตัวทีละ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 หัวทีละตัวมีธนูปักอยู่กลางหัวนี่ก็ไม่ตายสักทีน่ารำคาญจริงๆพี่ไม่ชอบเลยนะพี่มีธนูนะอย่าเข้ามานะ วิ่งมาเหรอ วิ่งเหรอเราอะวิ่งเร็วขนาดไหนก็เทียวอะฮะจะชนะพี่อะ นี่ยิงขา ยิงหัวโอ้โหมึนธนูกระแทกลูกตาแต่มีหมวกอยู่ก็ไม่กลัวเจ็บอะเนาะ ยิงขามันก็เร็วเนาะมันก็เร็วอยู่ดีอะ นี่ไงโอเคตายแล้วไม่จำเป็นต้องยิงหัวทุกเม็ดก็ได้มันก็ตายเหมือนกันนะซอมบี้เนี่ยฮะแค่ร่างกายหยุดทำงานก็เรียบร้อย เนี่ยเปิดหมวกว่าทำไมมีหมวกไม่ใช้โง่ โง่รู้เปล่าเราอะโอ้โหเปลืองกระสุนไม่เอา เจ้าละชนะแล้วโอ้โห ธนูวันเดียวเสี่ยวทั้งตำบลจริงๆอะ ไป ซื้อเพื่อนไปแล้วอ๋อนี่น่าจะเป็นชีวิตเราอ๋อมันไม่ใช่เพื่อน ค่อยก็นึกว่าเพื่อนโอ้เศร้าเลยโอ้ไม่มีเพื่อน ชาตินี้ฉันก็จะไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหมเศร้าจริงๆนี่แม่งชีวิตใครวะเนี่ยเศร้าจัดเลยเศร้าจัดจัด dark dark เลยว่ะเอา dark dark มาเลยใช่ไหม dark จัดโอ้โหอันนี้โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมว่าตอนนี้ธนูน่าจะดีสุดแล้วในบทคลังเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธด้านบนนี้ดีกว่า นะ ถ้าเราเอาเป็นพวก เก็บตังค์ไว้ซื้อสไนดีกว่านะไปเล่นตาต่อไปกันเลยช่างมันเลเวล8ก็เล่นปืนเดิมนะลูกซองก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ ไม่จะเป็นจริงๆเราจะใช้ธนูก่อน เมาดีโอ้โหระยะไกลพี่เก็บหมดอะ ฮือเอาไม่ตายเหรอ ฮือ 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 ฮือชอบอย่างเลยเม็ดเดียวตายเนี่ยกลางหัวทุกเม็ดเลยนะ ฮือลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมาทำไมโอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอเราอะ ฮือ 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 ไม่ชอบเลยว่ะเฮ้ยอะไรไอ้ทหารนี่ใส่หมวกเนี่ยมันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว หือ เอาตายแล้วนี่ไงยิงซ้ำศพเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ นี่ไง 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 ตายยัง โหกี่เม็ดเนี่ยกว่าจะตาย เร็วเร็วไปผมไม่ชอบนี่ไงตาย นี่ไงคนละเม็ด ไอ้นี่ไม่ตาย ตายยัง จะตายยัง จะตายยัง ไอ้พวกที่ยิงไม่เข้าหัวในส่วนใหญ่น่าจะไม่ตายนะ เพราะว่าหัวมันยังแข็งอยู่นะ หน้ามันด้านนะ หน้าด้านจัดเลย ฮือ ต้องใกล้ๆต้องใกล้ๆแบบเน้นๆเน้นๆที่หน้าสักทีหนึ่งเอาซอมบี้หมดแล้ว ซอมบี้หมดแล้วฮะทุกคน เยี่ยม ชนะ นะ เคลียร์ เคลียร์หมด เคลียร์หมดจบแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เราจะซื้อสไนได้ กระบอกนี่แหละที่พี่ต้องการนะ เปี้ยง เอาแล้วมึงตายมึงโดนมึงเจอสไนกูมึงหัวแตกแน่ๆ กูติดเลเซอร์ซะด้วย ปัง ปัง ชักชัก ปัง ปัง โอ้โห ทะลุสองตัวก็ได้นะปืนสไนนะโอ้โหเฮ้ยหืม หืม หืม ปืนแมลงบอกให้ อย่าหาทำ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 โอ้โหหน้ามันด้านจัดเลยนะ โอ้โหนี่ขนาดสไนนะ นี่ขนาดสไนนะเฮ้ยเพื่อนสไนเลยนะเว้ยยิงทะลุหน้าพวกเลยนะ ฮะ ยังไม่ตาย สินะ ฮึหน้ามันแข็งจริงๆอย่างชอบเลยทุกคน โอ้โห ยิงเข้าไป ทิมจริงโอ้โหยิงไม่โดนอะไรมันจะแข็ง <laughs> ยิงพลาดยิงพลาดบ่อยเกินไปแล้วไม่ เข้าหน้าสักทีนึงนั่นแหละแล้วหูมันหน้าหัวมันแข็งหัวมันแข็งหัวมันแข็ง ยิงตัวก็ได้ยิงตัวก็ได้ นี่ไงอย่าเข้ามาอย่างนั้นพี่ตกใจพี่ไม่ชอบนี่ไงไอ้พวกนี้จะลุกขึ้นมาใหม่เชื่อผมนี่อย่างเงี้ยนี่ เนี่ยจะลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ตายอีกรอบหนึ่งนะโดนยิงเพิ่มเป็นหลายๆนัดไงคือนัดเดียวไม่ชอบ ชักกระสุนไว้รอ อ้าวจบแล้วแล้วคือสไนไม่ได้ใช้ อีหยังวะก็โอ้ยปลัดโถ งั้นก็ สลับสไนกับขวานแม่งไปเลยครับเป็นว่าเราใช้ไอโบดีกว่าไอโบขวานกินเลือดนะ เวลามาดูฤทธิ์ของไอโบขวานกินเลือดในเกมซอมบี้นี่กันดีกว่านะว่าอยู่ในเกมต่อสู้กับคนแล้วมันเก่งนะถ้ามันอยู่ในเกมต่อสู้กับผีมันจะเก่งไหมมา เอาดิเอาดิได้อยู่นะได้อยู่นะเราอะไอโบได้อยู่นะเราอะเราทำได้นะพวกนะ พ่อเชื่อในตัวโบนะลูกนะ เอาดิเอาดิเอาดิสตีฟนั่นสตีฟนี่นะ พี่สมปอง แม่สมศักดิ์น้องสมศรีทำยังไงล่ะน้องสมปีสมปองสมชัย โอ้โหสมมาตร สมโชคชะตา น้องตู่เอ้ยไม่ใช่โอ้โหเต็มกันเลยโอ้โหนี่คนรู้จักทั้งนั้นเลยนี่หว่าอยู่ไซต์ก่อสร้างกันสินะติดโควิดตายห่าหมดแล้ว <laughs> พี่จะพาน้องไปสู่สุคติเองน้องๆ <laughs> พี่ขอโทษพี่ไม่ได้อยู่กับพวกเองถ้าพี่อยู่พี่ก็ตายดิ <laughs> พี่ไปเอาอาวุธมาแล้วพี่จะเอาพวกเองกลับไปสู่คติสุขอย่า ตายซะ น้องสมปองอย่าฆ่าพี่ อย่าเนรคุณพี่คนนี้สิ พี่เคยให้ยืมตังค์ตั้ง20 บาทสมัยประถม จำพี่ไปด้วยไอ้พวกนี้นักโทษมาจากไหนเนี่ยฮะ นี่แฟนนี่ชู้เองใช่ไหมน้องสมศรี สมศรีมีชู้เหรอ น้องสมปองเขาตายแล้วยังจะมีชู้ไหมชู้กลายเป็นผีเดินคู่กันอีก ทำลายชีวิตกันไม่แต่เป็นผีเอาดิเหลือตัวเดียว เอา ตายแล้ว เอา ตายแล้วเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ ได้แค่นี้เองเหรอ เก๊กเก๊กเก๊กเกินไปแล้วไม่ชอบคนดูบอกหมั่นไส้ว่ะหน้าเตะ เล่นปืนกลมั่งดีกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นปืนกลหิวปืนกลมากโอ้โหชอบโอ้ damage 3 จุดโอ้ไปรู้เลย ปืนไหนดีนี่ magazine 20 magazine 30 magazine 40 magazine 60โอ้พระเจ้านี่กราดยิงจนไอ้ดีเลยมั้งเนี่ย ดูท่าแล้ว จากกระสุนมันจะใช้เวลา reload 2 วิกว่า2 วิกว่าทุกกระบอกอ่ะ เปลี่ยง ไป ไปเลยลูก ไปเลยลูก ไปเลยนะ โอ้เดิน ไป มันไปเดิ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 นยาวๆเดินยาวๆคอยมิสครับทุกคน นะฮะทุกคนจึบชึบ ปราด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 ยิงเป็นจังหวะยิงเป็นจังหวะเพื่อความเท่และความแข็งแกร่ง อะไรจะฟาดเหรอฟาดไม่โดนละดิโอ้โหว่าวว่าวใช่ไหมเราอะฮะฮึฮึฮึ ฮึ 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 ฮึทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรไม่เท่ไม่เท่หรอก หืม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 ทำไปทำไมโอ้เยอะจัดอ้า อ้า อ้า โดนแดกโอ้ตายเน่าเลย เน่าจริงๆนะโอเคทุกคนเอาละทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายนี่ไงขอปิดท้ายด้วยการเล่นเฟี้ยวๆสักทีนึงนี่ไง เอาดิ วิ่งทำไมไม่ต้องยิงขาอย่างเดียวจะเป็นไงวะ โอ้โหโอ้โหโอ้น้องน้องอย่าทำงี้พี่ดิพี่ไม่ชอบนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอโบไอโบจัดการไปเลยลูกพ่อ ไอโบมาจากเกมอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันแหละไอโบอยู่ที่ต้องไปหาขวานก่อนเลยนะ ถ้าเจอซอมบี้นะทุกคนอย่าลืมนะฮะไปหาขวานอย่างแรกนะฮะทุกคนขวานคือสิ่งสำคัญที่สุดดูท่าแล้วแม่งโคตรดีสุดแล้วเนี่ยฮะอยากเล่นมาทั้งหมดเนี่ยฮะฮะดีสุดแล้วดีสุดแล้วเราอะ จามจามอย่างเดียวจามอย่างเดียวก็เสียวได้นะฮะนี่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  อืมอืม อืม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 โอ้โอ้ใจเย็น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 พี่จะล่ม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 เด้พี่จะล่มเด้นี่ไงเอาหมดแล้วอ่ะเป็นไงโอ้โหขวานนี่มันดีจริงๆนี่จามอย่างเดียวเลยเนี่ย ชนะ <laughs> ขวานเล่มเดียวเสียวทั้งกลมอ่ะโอเค bye bye ทุกคน